อีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นจุดที่สำคัญก็คืออยู่ที่จมูกและก็ปีกจมูกนะคะ ถ้าเป็นเหลืองอมชมพูแล้วก็สว่างไสว นะตรงนี้รู้ไว้เลยว่าราศีจับเรื่องของเงินเงินทองทองละ วังทรัพย์สินกำลังเปิดขึ้นมา ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภเป็นพิเศษ
ก็สามารถซื้อลอตเตอรี่ได้เลยช่วงนั้น
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่เล่นๆนะ เคยทักมาแล้ว มี ช่วงที่กำลังสอนอยู่แล้ววันนั้นเป็นวันสลากกินแบ่งออกพอดีนะคะ
อ่า
ในระหว่างการสอนเนี่ยอาจารย์ก็เห็นคนหนึ่งที่ลักษณะจมูกนี่มันเชงผ่องใสแล้วก็อมชมพูผิดปกติเลยคนหนึ่งอยู่ในห้อง
เออ
ในห้องมีอยู่8คนนะคะ ก็เลยทักไปบอกว่าเฮ้ย อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่นะ เขาก็เลยไลน์ไปหาคนที่ขาย เขาเป็นคนต่างจังหวัด แล้วก็เข้ามาเรียนวิชาดวงจีนหรือเรียนไพ่สักอย่างวันนั้นนะ เขาก็เลยไลน์ไปบอกว่ามี เลขอะไรขายบ้าง
เออ
<laughs> แล้วคนขายลอตเตอรี่ก็ส่งให้เขาเลือก อันนี้เขามาเล่าให้ฟังทีหลังนะ แล้วเขาก็เลือกซื้อไป ในห้องนั่นแหละ เลือกซื้อไป สรุปว่าทุกคนในห้องเนี่ยมีการเสี่ยงโชคหรืออะไร แต่คนนี้มันถูกอยู่คนเดียว ใช่ราศีบอกเลย เพราะว่าจริงๆเขาตั้งใจจะไม่ซื้อแล้ว
ครับ
แต่อาจารย์บอกว่าต้องซื้อนะวันนี้ซื้อเลย
อืม
แล้ววันนี้ออกก็คือถูกเลย